สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็มีความเคลื่อนไหวของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยของเราค่ะ อย่างเพียวกับบุมบิมชัชวอนโมกศรีนะคะ หลังจากที่เพียวกับบุมบิมนะคะ ได้รับใช้สโมสรต้นสังกัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วในฤดูกาลนี้นะคะ เธอทั้งสองก็ได้บินตรงจากตุรกีนะคะ กลับมาช่วยทีมชาติไทยนะคะ ในศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ และล่าสุดนะคะ บุมบิมและเพียวอัชราพรคงยศนะคะ ได้ลงซ้อมกับทางทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะรายการ Volley Crazy ก็เลยนำภาพบรรยากาศการซ้อมครั้งแรกนะคะของสาวไทยของเราในศึกซีเกมมาฝากกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ Chanisnan Channel ด้วยนะคะ และคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่มาของคลิปจากช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport ค่ะ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง เอส เอ็ม เอ็ม Sport กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมคลิปบรรยากาศการซ้อมของทีมนักตบสาวไทยกันเลยค่ะ
S ซี ดี